สำหรับ The Sims สาม Sword Art Online part ที่ สิบแปด นะครับ ก็จาก part ที่แล้วเนี่ยเราพูดชื่อ part ผิดเป็น part ที่ สิบแปด เฉยเลย ก็ part ที่แล้วคือ part ที่ สิบเจ็ด เนาะ แต่ว่า part นี้เป็น part ที่ สิบแปด ก็โอเค อ้าว แล้วคนนี้ใครเนี่ย ก็เป็นใครที่ไหนไม่ได้ก็ต้องเป็น อืม มิโกะจังของเรานั่นเอง เดี๋ยวจะให้ดูหน้าชัดๆ นี่ ก็ไปเปลี่ยนหน้ามาแบบ อืม ไปไหนน่ะ เต้นรำ <laughs> นี่เดี๋ยวจะให้ดูหน้าชัดๆก็เปลี่ยนสีผมให้เป็นสีทองแล้วนะเนี่ย ก็กุ้งกิ้งแล้วแหละ <laughs> เออ มาเต้นรำ <laughs> ก็เออ น่ารักแล้วแหละ ดูดิ <laughs> โอเค ต่อไปมาดูเอ็ดเวิร์ดกัน นี่คือเอ็ดเวิร์ด คือเราแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ ดูดิ ก็ยังคงหน้าเดิมอยู่ <laughs> ฮ่า โตไปหล่อเลยแต่สิ อ่า วันแห่งความรักมาถึงแล้ว คุณควรจะไปกอดเพื่อนรักของคุณหรือจูบคู่รักของคุณ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ ความรักอยู่ทุกที่ไงล่ะ พาคนพิเศษของคุณไปยังเทศกาลฤดูใบไม้ผลิสิ หรือไม่อย่างนั้นก็ไปหาเนื้อคู่ของคุณที่นั่น ก็คิดเอาไว้แล้วว่าจะให้ทั้งคู่นี้ <laughs> จิ้นกัน <laughs> โอเค อ้าว เอเลน่ามาทำอะไรเนี่ย มาถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้ เอ้า เก็บเลย ก็สามารถทำอาหารเองได้แล้วนะ อืม เสิร์ฟอาหารเช้า วอฟเฟิลเหรอ อาหารจานด่วนดีกว่า ขนมปังเลย อืม ก็ให้โตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นแล้วนะ ดูดีๆ เนี่ย วัยหนุ่มสาว เอ้ย ไม่ใช่สิ วัยรุ่น วัยหนุ่มสาว ต่อไปจะเป็นวัยหนุ่มสาวแล้ว อุ้ย ทำไมเต้นอย่างนั้นล่ะ อ๋อ ตอนนี้มิโกะอยากจะเรียนขับรถเนาะ เดี๋ยวจะให้คิริโตะสอนขับมินิคูเปอร์ <laughs> แต่ว่าเอาไว้ อ่า part หน้าดีกว่า ดูดิ <laughs> เออ ชอบสังสรรค์ก็งี้แหละ ชอบมาเต้น อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวจะทั้งคู่นี้จิ้นกันเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูแผนผังครอบครัวดีกว่า นี่ แผนผังครอบครัวจะมีเอ็ดเวิร์ดคุง กับเอเลน่าจัง ก็มีลูก ออกมา สังเกตดีๆ ได้แม่เป็นอาซึนะ ก็พ่อเดียวกันแต่คนละแม่เข้าใจเปล่า นี่ <laughs> เออ ทำไมเอ็ดเวิร์ดถึงไม่อยากขับรถมั่งล่ะเนี่ย เดี๋ยวสอนขับอยู่เลย อ๋อ อยากจะทำงานพาร์ทไทม์ได้เลยคิดเอาไว้แล้ว <laughs> อ่า ยังวางกับดักได้อยู่เหรอ ชอบเปลี่ยนเป็นชุดหน้าหนาวอ่ะ เพราะอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อ ชอบความเย็นหรือเปล่า ไม่เกี่ยวนี่ เสียงเพลงดังไปหรือเปล่าเนี่ย ต่ำแล้ว กลัวเพลงติดลิขสิทธิ์อยู่ซวย เปลี่ยนเพลงทำไมทำไมเพลงมันอย่างนี้นะเนี่ย อืม เปลี่ยนแนวเพลง อืม เอาอย่างนี้แหละ เอ้ย เอเลน่าจัง ซักผ้าหน่อยชี โอเค ซักเสื้อผ้ายังไงอะ ทำไมซักไม่ได้ดูก่อน เอา แป๊บหนึ่ง อ๋อ มันซักอยู่ โอ้โห ถึงกับซักไม่ทันเลยทีเดียว ดูดิ โอเค ก็ไม่มีอะไรละ เสิร์ฟอาหารแพนเค้กเลย มิโกะลงมาเต้นอยู่ อืม มาจิ้นกันดีกว่า อยากให้จิ้นแล้วเนี่ย ก็ มีโรแมนติกไหมอะ ชักกะบ้า ไหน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  อุ้ย ดูท้องฟ้าดิ สวยเลยใช่ไหมล่ะ เมืองสันไลทิตตรงนี้ละ รออยู่ รออยู่ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ เนอะว่าไง มองหน้า นี่ เปลี่ยนชุดแล้ว เห็นว่า มีให้จีบกันไหมอ่ะ อืม คลิกผิด Sims อ๋อ เป็นมิตร ก็ อืม แสดงความสนใจเกี่ยวกับดนตรี ทำไมมันโรแมนติกไม่ได้เหรอ อยากให้โรแมนติกอ่ะ อ้าว ไม่เล่นด้วยซะงั้น อ่ะฮะ เราเรื่องตลกหน่อย มิโกะ ทำไมนี้กับเขาล่ะ พี่น้องท้องเดียวกันหญิง <laughs> คืออะไร งงเลย
Neeb Zepso Basu.
เข้าใจมุกป่ะน่ะ เข้าใจมุกเปล่า <laughs> เข้าใจมุกด้วยเว้ย อืม ก็ ทำหน้าตลก เออ จิ้นกันแล้ว <laughs> อืม เต้นด้วยกัน เต้นไปเรื่อยๆ หรือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่ จึงไม่สามารถมีความรักได้ ใช่ใช่น่า น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่ ดูดิ ดูดิ อ่า บัง เออ เต้นท่าอะไรกันอะ เออ <laughs> ดูเต้นดิ เออ วัยรุ่นกุ๊กกิ๊กมาเต้นกันนะ <laughs> ว้าว หิวแล้ว อาซึนะจัง ทำอะไรอยู่ เอา ตื่นดิ ก็ โอเค จะมากินแพนเค้กพอดีเลย อืม ใช้ห้องน้ำ คิริโตะ หิวข้าวแล้วกลับบ้านเลย แล้วก็หยิบจาน อืม โอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าดังแล้ว เดี๋ยวให้เอเลน่ามาเก็บ เอ้ย ใครว่า <laughs> ให้เด็กๆมาเก็บดีกว่า นี่ เอ็ดเวิร์ดคุง น่ะ เลิกลากันแล้ว <laughs> ผมบอลทั้งสองคนเลยอ่ะ เห็นว่า ปิดเพลงเลย ค่าไฟแพงอีก เอ้า โอเค อุ้ย ข้ามฟากจักรวาลเลย อ้าว คิริโตะมีมินิคูเปอร์ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ขี่มา น่าจะโดนยึดเนาะ อ้าว ดอกไม้ทำไมมีสาม สามดอกอย่างนั้นล่ะ เอ้ย ไม่โหลดเลยแป๊บนึงนะ อืม อืม เก็บผ้าหรือยัง ทำการซักแห้ง แล้วก็ใช้ห้องน้ำ อ้าว เอเลน่าจะมาใช้พอดีเลย อ้าว งั้นเปลี่ยน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เปลี่ยนมาเป็นห้องน้ำนี้ เฮ้ย เอ้ย เปลี่ยนมาตรงนี้ก่อน ให้มิโกะใช้ด้วยสิ ทำชักโครกแล้วก็ใช้ห้องน้ำ อ้าว อันนี้มันอ่างล้างมือเอเลน่า มาล้างในตรงนี้ ถ้าจะล้างมือต้องไปล้าง อ้าว ไม่มีที่ให้ล้าง นี่ไงต้องมาล้างตรงนี้ มึนอะไรหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ไปทำอะไร ทำความสะอาดเนาะ โอเค วีดบุ่ม ว้าว คาซามะคุง เป็นไงมั่ง
Ogaluva. Swaza.
<laughs> คุยกับม้ารู้เรื่องด้วยเวย อ้าว เอ็ดเวิร์ดมาทำอะไรตรงนี้ จะมาทำความสะอาดห้องเหมือนกันเหรอ ไม่เอา เล่นกับคาซามะดีกว่า ดูแล ทำความสะอาดเกือกม้า ไหนทำความสะอาดสิ อ้าว บั๊กเหรอ เอ้ย กำ ทำไมมันทะลุอย่างนี้ มันน่าจะบั๊กเนาะ ดูดิ เสกต้นไม้ได้ด้วยเว้ย ทำความสะอาดเกือกม้า ดูดิ มาโกยปุ๋ยคอกอยู่เฮ้อ อืม <laughs> เฮ้ย อ้าว ทำอะไรกันสองคนนี้ เอ้า แปลงเสร็จแล้วเหรอ ทำความสะอาดเกือกม้าสิ อ้าว ไม่ยอมอ่ะ อืม ความรัก รูปคอ ขับถ่ายสิ ขับถ่าย อืม เดี๋ยวเรามีเรียนกี่โมง มีเรียนตอนเก้าโมง อ้าว ไม่ใช่เวลาเรียน ทำไมอ่ะ ก็เก้าโมงแล้วนี่ งงอ่ะ หรือว่าไปเรียนมาแล้ว <laughs> สงสัยคงไปเรียนมาแล้ว แล้วเราลืม เออ กินข้าวเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็มานอนที่เตียง เดี๋ยวจะให้ดูชุด ชุดนอนของมิโกะจัง โอเค อืม อืม คิริโตะ คิริโตะ คิริโตะมีคุป มินิคูเปอร์อยู่นะ ทำไมหาไม่เจอล่ะเนี่ย อ้าว ขึ้นไปขี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ขึ้นไปขี่ได้ไงอ่ะ ดีกันแล้วเหรอ เออ ขี่กันได้ไงวะเนี่ย <laughs> ได้แล้วปกคลิป part สิบเก้า ฮะ หรือเปล่า เออ เหมือนเรื่องไททันดีเนาะ ชุดน่ะ เอาจะไปเปิดไปเต้นอีกแล้ว อ้าว อย่าไปขวางทางเขาสิ นี่ ขี่ม้ามาที่นี่เลย อ่า สามารถเดิน หรือว่าอะไรมาก็ได้จะวิ่งจะ teleport อะไรก็ว่าไป อ่ะ จะมาค้างอีก อืม นี่ไง อาซูน่าออกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว มินิคูเปอร์ไปไหนอะ จำได้ว่าซื้อให้แล้วนะ อย่าบอกนะว่าหาย ไปอยู่ที่ใครบอกมา นี่ไง จอดมินิคูเปอร์ นี่รถ เขาเรียกว่ารถอะไร เอ็ม ดับเบิลยู เหรอ ไม่ใช่ละมั่ว อะไรก็ไม่รู้เนาะ ทางการเรียนก็ส่งมา นี่รถสองคัน สวยเลยล่ะสิ เฮ้ย ใครเดินผ่านมาซื้อไอติม เฮ้ย เด็กๆ มาซื้อไอติม อ่า แล้วนี่ค้างเหรอเนี่ย ไม่นอนอ่ะ ค้างแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> หลายคนคงเคยปัญหา คงเคยเจอปัญหาแบบนี้เนาะ ลงจากม้า มาซื้อไอติม มาซื้อไอติม โอ้ย เมื่อกี้สะอึก อ้าว เปลี่ยนชุดสักทีเหอะ เมื่อไหร่ตบมืออยู่ เออ อยาก อยาก อยากให้นายชัดๆเปล่า อ๋อ มีไอติมยังไงอ่ะ เอาแบบบันนี่ดีกว่า บันนี่เกิลส์ เฮ้ย เมื่อกี้อยากรู้จักการขับขี่ด้วย <laughs> ไม่เอาดีกว่า คุณหนู คุณหนู อ้าว ยังไงนอนแล้ว ยังไม่เห็นชุดนอนเลย งั้นเดี๋ยวไว้ตอนตื่นดีกว่าเนาะ เหงา มีใครเก็บเสื้อเลย เอเลน่าอาบน้ำ จริงเหรอ เอ้ย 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 กำ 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 ดีที่มีนี่บังอยู่ โอ้ นึกว่าเมื่อกี้จะ นึกว่าจะเปลี่ยนชุดแล้วเห็นหลอดเต็ม โอ้ย นำเสื้อผ้าไปปั่นแห้ง ไอเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยซักกี่ปีก็คงไม่เสร็จหรอกเนี่ยดูดิ เพียบอะ บอกได้เลยว่าเยอะมาก Sims บ้านนี้ขยันเปลี่ยนชุดกันจังเลย แต่ไม่ จะไม่ขยันซัก อ้าว แล้วนี่เก็บผ้าแล้วเหรอ เออ ลืมไปมันล่างได้ นี่ อ้าว ก็จะมาเก็บผ้าเหมือนกัน ซักเสื้อผ้าต่อเลย ซักเรื่อยๆ โอเค ขอเร่งระดับสามดีกว่าเนาะ พอ พอถ้ากดเลขสี่เนี่ยดูนะ คือบาง บาง บาง บางครั้งอ่ะ มันอาจจะค้างอ่ะ Sims อาจจะค้าง อ่ะ แล้วใครมาเปิดเพลง เปลี่ยนแนวเพลงได้ไหม อืม เอาคลาสสิกพอ อยากเป็นเพื่อนรักด้วยนะ ดูดิ เป็นเพื่อนรัก เดี๋ยวก็ต้องให้จิ้นกันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก อ้าว เอ้ย ไม่โหลด อ้าว แล้วชุดนี้ไม่มีใครเก็บแล้วเนี่ย อืม ทำงานพาร์ทไทม์จะไปทำงานอะไรดี จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะให้ทำเลยอ่ะ เพราะว่าบางที Sims ก็หิว เดี๋ยวก็ขับถ่าย เดี๋ยวก็อะไรกลัวเลี้ยงไม่ทันอ่ะ งั้นให้ Sims มาอยู่แต่ในบ้านจะดีกว่า เพราะมันจะเลี้ยงง่ายกว่า ใช่ อยากไปเที่ยวไหม อืม แป๊บหนึ่ง หาสถานที่ท่องเที่ยวก่อน เฮ้ย สายรุ้ง เห็นเปล่า นี่สายรุ้งนะเนี่ย ไหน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  มีตรงไหนให้ไปมั่ง ง้อ ฟิตเนสดีไหมเนี่ย ฮะ เราจะไปกันตรงนี้ดีกว่า อ้าว ดูเกม เกมอะไรเหรอ นึกว่าเข้าไปดูได้ เข้าไปดูไม่ได้เหรอ อ้าว ไม่เป็นไร งั้นเราจะไปที่นี่ ไปกับ มิโกะ อาซึนะ ไปหมดยกแก๊งเลย ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา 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 ไม่ไปหมดหรอก ไปกับมิโกะพอ ไปเดทกันสองคน โอ้ย ค่อยๆซูม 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 มันมีมอดที่ทำให้ภาพซูมช้าๆไหมอ่ะ คือแบบซูมเร็วๆอย่างนี้ โอ้ย มันแหลก มิโกะตื่นได้แล้ว ไหน ไหนชุดนอนอยู่ไหน อ้าว เปลี่ยนชุดซะแล้ว อืม กะจะให้เห็นชุด ชุดนอน หรือเปล่า อืม <laughs> นี่คืออาการค้างนะเนี่ย โอเค หายค้างละ <laughs> ไม่ค่อยเดิน โอเค ไม่มีอะไรแล้ว รอ ขอเร่งเวลาเนาะ โอเค ดูอย่างนี้ดีกว่า ก็เดิน เอ้ย ไม่ใช่สิ ก็ขี่รถไป ถึงนะยัง โอเค ไหน อยู่ไหน หาไม่เจอ บั๊กเหรอ ดู ขึ้นเขา ดูดิ ขึ้นเขาอะ วิ่งดีๆนะ ถ้าวิ่งไม่ดีเดี๋ยวมันจะกิ้ง <laughs> เอ้ย วิ่งจะกลายเป็นกิ้งเหรอ ได้ไงอะเนี่ย มันลงเขาไง เอากดอีกทำไม โอ้ย นี่ไงสเก็ตน้ำแข็ง ใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม เล่นไม่ได้ อ๋อ ทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ ทำไมมันมืดจัง
Babu Mushtari.
Lastly.
สงสัยจะคงต้องเพิ่มลักษณะนิสัยโรแมนติกแล้วแหละ มันมีปะ พูดคุยเกี่ยวกับหิมะ โอ้โห โทรศัพท์คนละเครื่อง นี่มันยุคไอทีชัดๆ อ้าว คุยกันหน่อยดี มันจะเล่นโทรศัพท์ ดู channel อะไรกันอยู่เนี่ย ดู channel Kamiyava อยู่หรือเปล่า ดูคลิป part ที่สิบแปดอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ดูก่อนเลย เงาเอ้ย ใครมาออกกำลังกายแถวนี้ ดู ดูวิดีโอบน YouTube เอาดูหัวเราะด้วย ดูคลิปแล้วแน่เลย หรือเปล่า เฮ้ย มันนานแล้วนะเนี่ย ดูกว่าจะดูจบ อยากจะให้จิ้นแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดง่วงนอนซะแล้ว
Chunajte, Chibazin Chunaba, Tukra.
Ebi.
อืมวันนี้หิมะตก
Japsipto, Eh, Bomb,
อืมเรามาเล่นสเก็ตกันเถอะ
Ribby
เดี๋ยวจะมันเล่นไม่ได้ดิ
Yablargo,
Agana Z B Web,
นินทาคนดังเมียมีนินทาด้วย
Leap, Krush, Istimana.
ใส่ใจเกี่ยวกับสุนัข
Fasa.
แล้วก็กลับบ้านเลย
Well.
เดี๋ยวมันจะแบบ Sims มันจะสลบเลยอะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะ
Ah, Chala.
เออ คุยกัน เมื่อไหร่จะมีให้กอดสักทีเนี่ย <laughs> เออ ใครสูงกว่ากันอะ หรือว่าเท่ากัน
Uh-huh.
Selb.
ใครสูงกว่า
Gaborg.
ดูให้ทีดิ
Oh.
จริงๆแล้วตัวเท่ากัน แต่ว่าอยู่คนละพื้นผิวกันไง ใช่ปะ คนละพื้นที่
Oh. Mm.
โอเค เลิกกลุ่ม กลับบ้านสิ ยืนนิ่งทำไม ยืนนิ่งทำไม ทำไมคืออะไร ไม่รู้ มั่ว สงสัยจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดหน้าหนาว รอมันโหลดก่อน นี่ ขี่แท็กซี่ไปแล้ว เดี๋ยวจะหัดขับรถให้เนาะ เออ แล้วนี่มา มายังเนี่ย ต้องรอ Sims ตั้งสติแป๊บหนึ่ง คือมันชักจะนานเกินไปละ งั้นตั้งสติได้ก็บอกแล้วกัน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะสลับมาดู อืม ง่วงนอนซะแล้ว โอเค เร่งเวลาระดับสี่ เนี่ยกลัวเกมแหลกมากเลยเวลาที่แบบเร่งระดับสี่อย่างเงี้ย มานอนเลย เฮ้ย อืม ขอเร่งเวลาเนาะ ชึบปึ๊บ เอ้ย เปลี่ยนสิ รู้สึกว่าเราเล่นกันมานานแล้วเนี่ย สงสัยคงต้องได้เวลาจบ จบตอนค้างพอดี เอานี่ไง มาแล้ว เอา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  ไม่โหลด ภาพไม่โหลดเฉยเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โอเค ชุดเดิมละ ชอบชุดนี้สุดแล้ว ไม่มีชุดอะไรดีกว่าชุดนี้แล้ว เห็นปะ <laughs> เออ ทำไมเราเห่อมิโกะมากกว่าเอ็ดเวิร์ดวะนะ ดูดิ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าใกล้ๆ นี่ น่ารักเลย อ้าว กระโดดระดับห้า โอ้ โอเค อ้าว แล้วนี่ยืนนิ่งละ ยังไงก็ต้องขอจบ part ที่สิบแปดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตาม part ที่สิบเก้านะว่าทั้งสอง ทั้งสองซิมนี้จะแบบ เออ จิ้นกันได้หรือเปล่าตอนนี้หลอดความสัมพันธ์ยังไม่เต็มเลย part หน้าก็คงจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นแหละ ยังไงก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ โอเค ไปแล้วนะครับ อ้าว เลื่อนไปไหนเนี่ย